สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็กำลังจะไปรับแพะเซาท์แอฟริกาใต้นะคะ สายพันธุ์บอ ตัวก็ราคาก็ประมาณแปดถึงหนึ่งแสนบาทแปดหมื่นถึงหนึ่งแสนบาทต่อตัว ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ โดยคนขับคุณปณิธานนะคะ จะพาเราไปที่นั่น แล้วนำเข้าโดยบริษัท แอนเทค สองศูนย์ศูนย์หก จำกัดค่ะ เดี๋ยวติดตามชมนะคะ ว่าน้องๆเขาจะน่ารักขนาดไหน รอชมเลยค่ะ ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปรับแพะกัน นี่น่าจะได้เวลาประมาณอีกสักสองชั่วโมงค่ะ ก็น่าจะได้เห็นแล้ว ตอนนี้เราก็มาถึงที่ถึงแล้วค่ะ คลังสินค้า อืม เดี๋ยวพาไปชมกันนะคะ ตามเลย นี่นะคะ เราก็จะมา
เรามาที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ มารับแพะบอจากแอฟริกาใต้กันอีกแล้วนะครับ งวดนี้ก็มีมาทั้งหมด เจ็ดสิบสอง ตัวนะครับ
ค่ะ
ตัวผู้ สิบห้า ตัวนอกนั้นเป็นตัวเมียทั้งหมดนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้เครื่องบินลงแล้วนะฮะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่ง
ค่ะ
เราก็จะให้เขาเข็นออกมาแล้วก็เอาขึ้นรถพวกนี้นะฮะ ไปกักโรคที่พัฒนานิคมครับ
ได้ค่ะคุณหมอ ค่ะ อืมค่ะ งานแล้วนะคะ
แล้ว
นี่ก็จะมีลูกค้ามารอรับ แบบนี้
<laughs> อันนี้มารอรับแพ้นะคะ <laughs> ไลฟ์สดไลฟ์สด
มาแล้ว อันนี้ก็เจ้าของเขานะคะ สามสิบเก้าตัวใช่ไหมคะ <laughs> มารอรับสาวๆนะคะ ราคาก็ไม่เบาเลยค่ะ ก็แพงอยู่นะ ก็สวยนะคะ ราคาระดับนี้แล้วก็ต้องสวย แล้วก็เลือดร้อยอยู่แล้วค่ะ เลือดสูง ของแท้แน่นอนราคานี้ ก็ถ้าสนใจให้เรานำเข้าก็ติดต่อเราได้เลยค่ะ
เบอร์เบอร์
เบอร์ก็เดี๋ยวเขียนไว้ข้างล่างนี้ค่ะ บริษัทนำเข้า
บริษัทแอนเทคค่ะ จะนำเข้าได้ ทั้งแพะทั้งวัว แกะเราก็เข้าได้หมดเลยค่ะนำเข้าได้หมดค่ะ
น้องๆเรา ก็จะอย่างนี้เลย ใช่ไหมคะคุณหมอ เราสามารถเลือกเลือกก่อนก่อนสั่งได้นะคะ เลือกได้เลย
มีเหลืออีกห้าตัว
ก็มีเหลืออีกห้าตัวนะคะ
เป็นตัวเมีย
ตัวเมีย
สงสัยว่าจะท้อง
อ๋อโอ้ตัวยาว
สงสัยจะท้องเราก็คงเอาแล้วนะ
ไม่ขาย
ข้างล่างหมดนะตัวผู้สอง
เราขายเหรอ
ใช่ยังมียังมีค่าตัวไม่มีเจ้าของ
ตัว
อืม
ไม่ขายไม่หรอกรอขายรอ
<laughs> อ่าน้องๆตัวใหญ่มาก ฮัลโหล โอเคไหมเนี่ย หน้าตาบูดมาเชียวเลย
นี่ บางตัวก็หอบนะคะ เพราะว่าก็กักโรคมาแล้ว แล้วก็จะเดินทางไปกักตัวที่ไทยต่ออีก สิบสี่ วัน แล้วก็จะส่งถึงเจ้าของเขาได้ค่ะ
นี่แพะ
ทำไร อันนี้ทำไรเนี่ย <laughs> หิวเหรอ หิวเหรอลูก เฮ้ย พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์เรา อืม อาจจะเพลียหน่อยนะคะ เพราะว่าเพิ่งมา หน้าบูดทุกตัวเลย หายใจแรงนะ โอ้ยอเล็กมันจะ โดนตาเห็นไหม
แล้ว ไม่ไหวแล้ว กินอะไรอ่ะ มานี่มา มานี่มา อันนี้แพะสาวนะคะ นี่ น่ารักนะ
ออกมาเฮ้ย ไปแล้วหนึ่งตัว
เราวิ่งสวนทางพยุทธ์นะครับคุณหมอยืนตรงนี้เลย เอ้ยมานี่นั่นยืนนี่ไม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 ่หมอ อย่าให้โดดอย่าให้โดดอย่าให้โดดฮะ
ไป
ไม่อย่าให้โดดค่อยๆคว้าทีละตัวดีกว่า
ปั๊บ แต่ส่วนมากกระโดดนะ นางจะกระโดด
อ่าประคองไว้หน่อยประคองไว้หน่อย มามามา ประคองไว้ ประคองไว้
เฮ้ย
ประคองไว้ประคองไว้ ประคองไว้ประคองไว้
นี่
ประคองไว้นะมันมีตัวท้องด้วยค่อยๆประคอง
เอ๊บ
ไป
เอ้ยอ้าย
ประคองไว้นะประคองไว้
กระโดดอีก
ประคองไว้ประคองไว้
เอ้ย
ประคองไว้ประคองไว้
มีตัวท้องด้วยนะคะ เอ้ย
นี่ตัวนี้ท้องแก่เนี่ยตัวนี้ท้องแก่ ท้องทั้งนั้นน่ะค่อยๆประคอง ค่อยๆประคอง
จับเขาจับเขา จับเขา
ไปค่อยๆนะพวกนี้ท้องแก่
อ่านี่เราก็
พวกนี้ท้องแก่ค่อยๆ
ด้วยความใส่ใจนะคะ อุ๊บ อุ้มไงเราก็จะอุ้มมันเลย
อ่าตัวนี้ด้วยตัวนี้ก็ท้อง
อุ้มเลยทีเดียวเชียว
ไม่ท้องก็มีลูกนะสองอย่าง
ค่ะ ก็ ประมาณนี้
มาลงมามาแล้วมา
โอ้ย ไปเร็วๆไปเร็วๆ ท้องแก่
ไปเถอะไป
ออกมาเร็วๆออกมาแล้วอันนี้เราช่วยกันนะเพราะว่าเขาอาจจะท้องอุ้ยเราก็ต้องอุ้มดีๆ เพราะว่าน้องอาจจะท้องมา อุ๊บโอ้ยเรียบร้อยค่ะ ก็เสร็จไปแล้วสามกรง วันนี้ของเรา ก็เสร็จไปแล้วนะคะสามกรงของเรา ก็ถือว่าเรียบร้อยดีค่ะ น้องก็แข็งแรงทุกตัวไม่มีบาดเจ็บ กลับแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมานะคะทำคลิปอีก ถ้ามีการนำเข้าอีก กลับบ้านค่ะเสร็จสิ้นภารกิจแล้ววันนี้การนำแพะ เข้าจากเซาท์แอฟริกา ค่ะ